เลือดเต็มเลย ว้า ไม่เอาแล้ว สาวน้อยไม่ต้องมายุ่งกับพี่แล้วสาวน้อย พี่ไม่เอาแล้ว พี่ไปแล้ว อย่าไปเจอมัน
นี่มันบ้าอะไรวะ
แม่สาวแม่สาวตัวยืดได้ด้วยคอยืดโอ้โหโอ้โหสงสัยจะชอบอ้า สงสัยจะชอบเล่นยิมนาสติกโอ้หลบเข้าไปแอบโอ้ชอบเฮ้ยวิตายแล้ว ผู้ชายคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วน่ะตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่อ่ะ ฉันโง่เองแหละที่ฉันไม่รู้น่ะออกไปดีกว่า <laughs> ฉันโง่เองแหละ ฉันโง่เองแหละฉันไม่รู้นะต้องเล่นภาคสองต่อด้วยนะโอ้โหแล้วดูเหมือนว่า เขาจะแทรกเข้าไปในเอ่อกำแพงแล้วนะคะออกได้ยังอะ ออกได้ยังอะออกได้แล้วแหละ โอ้ my god ว้าว คุณพี่คะโอ้โหโอ้โหเจอของแล้ว เจอของดีของเด็ดอู้หู เออ ทำไม โอ้โอ้โอ้ อือหืออือหือ อือหืออือหือเมื่อคืนกินเยอะไปอะดิบอกแล้วให้เผาๆหน่อย เอานะ ไม่เผาเลยอะนักศึกษาสมัยนี้ ไม่รู้จักประมาณตัวเลยโอ้โห นี่ไง นี่ไงมัวแต่ประหยัดค่ากับแก้มไง โอ้โหไม่ไม่ประมาณ เอ้ารู้ได้ไง ดูเหมือนว่าเราจะต้องกดปุ่มนี้หรือเปล่า ปั๊บ เออ เออ ขอแอบก่อนไม่รู้เพื่อความปลอดภัย แอบก่อน เสียงมันดัง เอ้าไม่เห็นเปิดเลย โอ้โหมัน มันมี perk ทะลุกำแพงไง มันแบบมันขี้โกงเราเกินอ่ะ แกก็โกงฉันเกินไปเบล จริง ขอโทษทีก็คือผู้ชายเขารักฉันไง ถึงแม้แกจะแบบ ทำคุณทรงคุณใสอ่ะแต่เขาก็เลือกฉัน ไม่ต้องมาส่องจ้ะ ขอโทษทีนะจ๊ะ ขอโทษทีจ้ะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะเบลนะ อะไรอะ โอ้มีตะกรุด อ้าวอะไรอะไรบ้าหรือเปล่าเปิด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  เปิด เปิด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  อ้าว เอาเอาเอาก็มาดิก็มาดิมาดิมาดิขอมีดบ้างได้ปะล่ะขอมีดคืนได้บ้างบ้างบ้างได้ปะล่ะโอ๊ยทำไมเราเจ็บเราเดินได้แค่นี้อะ เฮ้ยทำไมเดินได้แค่นี้อะวิ่งดิ ตีนวิ่ง ตีนวิ่ง ตีนวิ่งวิ่งโอ้โห โอ้โห ตีนตายเถอะถ้าตีนจะจะไปแค่เนี้ย ตีนตายเถอะจริงๆอะตีนตีนตายเลยตีน เออ โอ้โหตีน ถ้าตีนจะเดินได้แค่นี้ตีนตายเหอะจริงๆ เราน่าจะต้องไปห้องนู้น วิ่งวิ่งว้ายแล้วดันเห็นแล้วดันเห็นแล้วเห็นทำไมอ่ะเห็นทำไมอ่ะใครให้เห็นอ่ะ ว้า นี่ไงตู้อยู่นี่ตู้อยู่ด้านข้าง โอ้ ปอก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  กระดึบกระดึบไป กระดึบบ๊ายบาย อย่ากลับมานะเบล ผีมีเงาได้ไง อ่ะมันคอสเพย์แล้ว ไอเบลมันคอสเพย์หลอกเราแล้วทุกคน มันมีเงา ผีมีเงาได้ไง ออกไปเลย หนูไม่อยากอยู่บ้านแล้วหนูจะไปไหนอะลูก โหลดในมือถือได้ไหมอ่าไม่น่าจะมีนะคะ เท่าที่ทราบคือไม่มีในมือถือนะ เอา เวรกรรม เวรกรรมมันได้ยินเสียงเราวิ่งทุกคน มันได้ยินเสียงเราวิ่งโอ๊ะ วิ่งสิตีม ตีมวิ่งตีมวิ่งวิ่งวิ่ง เหนื่อยวะ แต่มันไม่วิ่งอะ โอ้ โอเคเราไอ้นี่ไฟเรียบร้อยแล้วนะเปิดสวิตช์ไฟ น่าจะเปิดประตูได้ละ เว้ย ว้า แล้วมาก็ไม่บอกกันเลย คือเพิ่งได้ยินเสียงอะเพิ่งจะได้ยินเสียงว่าแบบมีเสียงอะ เพิ่งจะได้ยินเสียงอะว่าแบบมีเสียงอะ มีเสียงคัตเตอร์อะ มันมองไม่เห็นหรอกมันมองไม่เห็น นี่แกคิดว่าฉันไม่เห็นแกอย่างนั้นน่ะเหรอ คิดว่าฉันโง่มากเลยสินะ ใช่ฉันโง่ <laughs> ใช่ ฉันโง่ โลคีขนานไม่ใช่โลกคู่ขนาน ฉันโง่ ไปละเด้อ น้องนาง โอ้โห โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกไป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  ไปไกลๆ ไปไกลๆเข้าลิฟต์แล้วโว้ย ไปไป เป็นไงล่ะผีงงอะจังหวะนี้ผีงงอะหนีผีด้วยลิฟต์ ผีงงแล้ว เฮ้ยเห็นได้ไงว้ายมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วไอเบลไอเบลมันมั่วแล้วไอเบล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 ตลกตลกตลก โอ้ยวิ่งติมวิ่งติมติมไม่มีสติเลยตอนนี้ติม เข้าได้ไหมเขาไม่ได้ ติมไม่มีสติเลยติมวิ่ง ติมวิ่ง วิ่งเข้าห้องน้ำ แอบห้องน้ำชายเด้ออย่ามาเด้อ เข้าเด้อปิดไม่ได้แอบอย่างนี้ละกัน มันไม่เห็น มันไม่เห็น เข้าไม่ได้หรอกเองเป็นผู้หญิงอะ ก็เองเป็นผู้หญิงอะ เฮ้ย เฮ้ยมันมา เป็นผู้หญิงอย่ามาเข้าห้องน้ำชายเด้อ บอกก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะต่อจากเมื่อวานเลยค่ะ ไอ้บ้าไอ้ผีบ้า รู้ได้ไงอะ โอ้ยโอ้ยยังจะรอดเบลหลบเบลหลบโอ้ยอย่าขวางทางหน้าห้องน้ำ เดินยาก อะไรของเราวะ เราควรจะตั้งสติก่อนนะจุดๆนี้ สวยละ สวยละ สวย หนีไม่ได้ละ สวยละ เดินไปก็ไม่ได้ จะถอยก็ไม่ได้ ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้พังประตูก็ไม่ได้ ทำไงดีสวัสดีไปไหนไม่ได้ ไม่ได้แล้วถ้าแหลกมากๆเอ็น เราย่องไปก่อน ย่อง จ้อง จ้อง ตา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  มันใช่เรื่องบอ มันใช่เรื่องบอ ที่ฉันต้องมาอยู่ตรงนี้มันใช่เรื่องบอ โอ้ย ยังไม่ทันไรก็เหนื่อยแล้ว นี่ยังไม่ไปไหนเลยนะทุกคน เพิ่งเริ่มเลยแล้วแบบคนที่แบบเอ้ยพี่ผมมาช้าผมขอโทษพี่นัดผมห้าโมงไม่ใช่เหรอผมมาช้าเนี่ย พี่มาช้าเนี่ยผมเลยออกไปหาอย่างอื่นก่อน ไม่ต้องห่วงค่ะเพิ่งเริ่ม เอาดีๆมันไม่มีที่ให้แอบแล้วเบล เบลเห็นปะเห็นแล้วปะ มันเห็น แล้วมันเห็นไงเอาฆ่าเลยฆ่าเลย เอาเลยเอาใหม่ดีกว่า ว้า โอ้โหแล้วมันมา jump scare อะไรตรงนี้ถามจริงถามจริงถามจริง โอ้แย่มากจังหวะแย่มากจังหวะแย่มากแกฉันพยายามหาแกตั้งนานฉันหาแกไม่เจอแล้วแกมาอยู่ด้านข้างฉันคือมันแย่เกินไปมันแย่เกินไปมันแย่มากเบลมันแย่มากมันไม่ดีเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่เข้าใจ อย่ามายุ่งกับฉัน จะอยู่ตรงนี้ เราจะอยู่ตรงนี้ แย่มากจังหวะโคตรแย่ จังหวะมันก็แย่ไปอ่ะอืม มันเฝ้าเป็น อันนี้คือไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนนะอันนี้คือผีมหาลัยผีเรือน ว้าว มันไม่เห็นหรอก เอาเห็นได้ไง โอ้ มันยากไปอ่ะ มันไม่เหมาะเกมนี้คือไม่เหมาะสำหรับคนใจร้อน ไม่เหมาะโนเหมาะไม่เหมาะสำหรับคนใจร้อนเลยสักนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร เว้ย อะไรเนี่ย แล้วไงแล้วไงแล้วไงแล้วฉันต้องทำไง ฉันต้องทำไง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 กับแกไหนไหนลองดูสิมันมีน้ำมนต์แสดงว่ามันอาจจะกลัวน้ำมนต์หรือเปล่าลองใช้ดิ ป๊าบ ว้ายเข้ามาไม่ได้เหรอ จริงปะเนี่ย อ๋อโอเค get ละ get ละ เข้าใจละเข้าใจละคือเราต้องพยายามเลื่อย ไปด้วยในขณะที่เราก็ต้องหาจุดหลบด้วยการราดน้ำมันใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้ว แย่ละ อย่าอย่ารีบใช้ เราจะไม่รีบใช้เราจะไม่รีบใช้ มันจะเดินมาปะ โอเคมันเดินมาเลิศ เดินมาจ้ะน้องสาว เดินมาไกลๆจากตรงนั้นเลยจ้ะ เอาเห็นอีก บ้าเอ้ย ลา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 
เราเป็นบ้าแล้วเนี่ย
เอาเวรแล้ว เอาเวรละ เวรละ เวรละไง เวรละไงสายสิญจน์ก็ไม่ช่วยแล้วจุดนี้เวรละอ้าว เวรละ เวรละ เออคงจะมีแต่ตู้ที่ช่วยฉันได้ อ้าว คือยังไงคือมันใช้ได้แค่สองรอบเหรอ โอ้โหมันเหนียวขึ้น แย่ละ
เราเป็นบ้าแล้วเนี่ย
แย่ละอะไร อีโวเหรอ แย่ละ แล้วฉันต้องทำยังไง แล้วฉันต้องทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลา ดีๆที่มีหมดความหมายแล้วฉันต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงบอกฉันบอกฉันหน่อยได้ไหม ฉันไม่รู้ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไง แล้วมันวิ่งโคตรเร็ว ฉันต้องทำยังไง ออกได้ยัง อยู่ไหน มันอยู่ไหน โอเคมันกำลังเดินมาแอบก่อน แล้วหูดีซะด้วย no สน no care มันจะชนะอยู่แล้วมันอีกนิดเดียว คือถ้าเราตัดสินใจอ่ะดีไม่ดีถ้าเราตัดสินใจแบบว่า ตั้งแต่แรกนะที่แบบไม่เดินแบบกลัว เราคิดว่าเราน่าจะรอดแบบเปิดได้เลยอ่ะ ไปละจู้ ไปละจู้ไม่อยู่ละแจ้ ไปละจู้ ไม่อยู่ละแจ้ ไปละแจ้ไม่อยู่ละจู้ ปูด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 ูอะไรอะ นั่นมัน เออมาทำไม เปิดเปิดไปแล้วไม่อยู่แล้วครับวิ่งขึ้นบันไดก่อนนะจุดจุดนี้ ไม่ว่ายังไงเราต้องรอดออกไปให้ได้ โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห เออตายแล้วมั้ง โอ้ยรอดว่ะ โอ้ย จังหวะนี้ ไม่นะ ฉันจะ ต้องไปจากที่นี่ ให้จงได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่ไงนี่ไงไอเชนอะมาหาไอเชนดิ หาไอเชนดิไอเชนอยู่นี่ ก็ไอเชนอยู่นี่อะ เอา เอา You are my everything <laughs> ซาลาเฮโย ซาลาเฮโย ตื้อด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 ื้อ อยู่ดีๆก็ได้ฉากรัก เฉยเลย ซาลาเฮโย โอ้โหนี่คือสภาพเราเราต้องหาไฟ แก้สายสิญจน์ปะเนี่ย อุ้ยนี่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 ข้างบนมีอะไรสักอย่างอ๋อโอเค
โอเค นี่ละมั้งของที่ว่า คงช่วยอะไรได้บ้าง
อ๋อสงสัยว่าเราจะไม่ได้อ่านนะ ดูจากทรงแล้วน่าจะพลาดการอ่านอะไรไปสักโอ้ my god เรามีมีด เรามีเทียนเอ่อ ขอไฟฉายคือเก่าได้บ่ แม่ เอ้า ออกมาที่เดิมปะเนี่ย อ่า เริ่มมีเสียงเพลงรำนะ หลังจากเดินวนมาชั่วโมงหนึ่ง เริ่มมีเสียงรำให้ฟังกับเสียงปิดประตูดังๆเป็นครั้งครา อันนี้ ระนาดก็มา ตึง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  เสียงหัวเราะก็เริ่มมานะ นั่นแน่ฟ้าผ่าก็มี อุ้ย แล้วไงต่อ หนีเหรอ เอา อ่ะมือสั่น <gasps> แก แกเป็น แกเป็นใครนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้าเราเป็นเจนเหรอวะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ออกไปห่างๆเลยนะ
ไปเลย
อีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
แทงยับเลยนะบอกให้
กูบอกให้ออกไปห่างๆไง
เออ ไป เอาแล้วไม่ไม่แทง ไม่แทงสักหน่อย เอาเป็นลม เดินมาตั้งนานเพื่อ เพื่อเป็นลม แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเล่นเป็นเจน Oh my god To be continue episode สองนะคะ